สวัสดีครับ สวัสดี ลูกป้าเอาอา ลูกหลานสุขุสุขคนครับมื้อนี้ แอด Thawi คนเดิมผมเดินทางมาบ้านของพ่อสารคาม หลังจาก ไปเอาตัวเลขแนวทางหลวงตาเนี่ยหรือว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยอวยโค้งคืนบ้านพี่น้องนะครับ บ้านคุณพ่อเพิ่นก็แห่กฐินพี่น้องนะครับบ่อยากรบกวนเพิ่นหลายรีบเอาก็จะรีบกลับทางอำเภอชุมแพพี่น้อง นะครับว่าจะกลับแต่หมู่บ้านนี่แหละพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ฮอด นะครับ อันนี้อยู่บ้านคุณพ่อสารคามพี่น้อง ว่าพี่น้องเบิ่งรถเบิ่งล่าเพิ่นดูพี่น้อง โอ้ยเพิ่น หนึ่งสองสามสี่ ห้าขั้นเพิ่นละพี่น้องรถเพิ่นบ่อึดบ่อยากคุณพ่อสารคามมื้อนี้เพิ่นล็อกประตูบ้าน เพิ่นจะไปแห่ กฐินพี่น้องอีแม่ก็ไปแห่กฐินอยู่ นะครับอยู่วัดเพิ่น ปิดบ้านไว้แล้วคุณพ่อก็ได้เพิ่นสิไปแห่กฐินกัน นะครับเขาวัดบ้านโน่นเมืองหรือว่าวัดของหลวงปู่คำสนที่ให้เลขถึง1551แล้วพี่น้อง นะครับ เอา คุณพ่อให้รุดเด้อพี่น้องเด้อมาหนึ่ง หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์มาพี่น้อง นะครับแต่ว่าจับคู่ให้บ่ฮอดฮอด14 15ก็บ่เอา16ผัดเอาพี่น้อง นะครับ <laughs> ว่างไว้ตัวเดียวออกจ้อย15พี่น้อง นะครับ
เอาว่าไปเลยลูก
เอาพี่น้องวันนี้เอา มาคุยกับคุณพ่อสารคามน้ำกัน นะครับอีแม่เราก็ไปแห่ บุญกฐินอยู่ภายในหมู่บ้านเฮาแหละพี่น้องช่วงหัวแรง นะครับ15 นาฬิกาแล้วพี่น้องสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ คุณพ่อเฮ็ดยอดเลขได้63พี่น้อง งวดที่ผ่านมา63เพิ่นไปมักแต่14กับ16 19พุ่นพี่น้อง63เขาเต็มๆบ่พ่อ
เฮ็ดเลขพลาด
ครับ
เฮ็ดฟ้าวโพดว่ามันเลขที่มี0กับ4พะนะ
ครับ ครับ
มาเฮ็ดบัตรทวีหนีแล้วโดนมือบัตรเอา16ปล่อยไปให้ไกลมือเห็นบ่
ครับ
มาเบิ่งหลักเลขปาดมาเฮ็ดเลขผิดคักติมาเฮ็ดใหม่บาดนี้จังฮู้จักดีว่า
ครับ
6กับ3มาล้านเปอร์เซ็นต์
6กับ 3
เป็นไดเป็นไดเป็นได6กับ 3เป็นไดเป็น
6กับ 3 มาล้านเปอร์เซ็นต์
หลังนี้มา88 หลังนี้มา6กับ3
ครับ ครับ
ออก63เลย
ออก63เต็มๆโอ้ยเนาะ
เป็นได
ถ้าเรา63ใส่แทน14เนาะพอเนาะ
แทนที่เขาสิได้หยิมตัวเดียวไปเลย 6336นี่เขาเจ้าไปเนาะ
ครับ โอ้ยพี่น้องนะครับแต่เสียดายพอแล้วเสียดายเสียดาย
วิ่ เสียดายคักเลย
ครับเสียดายคักสันว่า
เฮ็ดเลขบ่คักมื้อนี้เฮ็ดคักมื้อ
วันนี้คักแล้วหนูพอ
คักมันใจมื้อ
วันนี้มั่นใจแล้ว
มันใจเลยตัวเดียวเลยมื้อนี้
โอ้ เม็ดเดียวติ
เม็ดเดียวเลย
ปะโต้คือคักใส่พอ ปาดโถ
ห้ามกลับเลย97ตัวเดียว
ปาดห้ามกลับพร้อม
ห้ามกลับผม
ปา
ซื้อล่างบนเลย
ดพี่น้อง
เลขตัวนี้
ปะโถปะโถห้ามกลับพร้อม
ออกล่างบนเลยครับเลขตัวเดียว
เลขตัวเนี้ย
โลกตัวนี้ออกล่างบนซื้อเลยล่างบนเลย
โอ้ คุณพ่อคนมั่นใจข้างแท้
มันใจก็อีหลีว่านี่ทวี
ฝันดีบ่พ่อ
บ่ฝันดีแล้วแต่หลักเลขพรมาสั่นพอเห็นเบิ่งแล้ว
โอ
หลักเลขพรมาสั่น
้ อันหลักเลขมากสั่นคือมั่นใจเลย
คือมันใจเลยเห็นบ่พอมัน้ใจศูนย์ที่พอมาฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยยังเปลี่ยนแปลงอยู่
โอ ครับ
เห็นบ่
อุ้มก็เป็นหาเนาะ
มือเฮานี่แล้วเป็นหาได้น้อยก็เป็นหนึ่งเนาะ
มือไหม เป็นเรื่อง <laughs> ยังบอกแล้วทีแม่หน่อยบ่ได้ก็ได้
พอแล้วตี16แหมกับ 14แหม
ครับ พี่น้องนะครับ
แก่นบาลีกินผักกระบอก
<laughs> ที่พอแล้วฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยอีหลีได้พี่น้องว่าถ่ายคลิปเปิ้นตอนเด็กพระท่านออ้ก
เฮ ยบ่
นะครับแต่ว่าตีแต่เด็กน้อยเป็นหนึ่งบ่ได้พี่น้อง โอ้ยเป็น14บ่พี่น้อง นะครับ
1 4 1 6แล้วเขาขวมไปเลยแล้ว
เอา ตี 16ขวมตัวหนึ่ง
ตามหลัก1 4กับ1 5เราว่ามันเป็น16คุณแม่เนาะ
ท่านมันเป็นจังซี่นี่มี14ก็ต้องมี1หาไว้นำกันไว้เลยแตกกลางแล้วพอเนาะ งวดหน้าพี่น้องนะครับ
เอ้ยพอว่าอย่างหัวเกี่ยวว่ามันยังหลายเหลี่ยม
ครับ
เกี่ยวร้อนเหมือนเหรอ
<laughs> เอาคุณแม่ เราไปเฮ็ด
เดี๋ยว
บุญกฐินเด้อพี่น้องเด้อ
แห่กฐินน้ำเพิ่น
นะครับมีแต่อีพอ
เดี๋ยวอยู่ของงัวอยู่ของงัวถาเล่า
ก็ลอกบ้านแล้วอีพอก็จะไปน้ำมู เบิ่งว่าถามไอ้แม่เต
พอไปหามาทำหันนี่
เอางวดนี้อีพอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วอันบ่
เรียบร้อยแล้ว
ตัวใดพอนิ่นๆ
เน้นๆ7 9 7เลย97ตัวเดียว
เม็ดเดียว
บาง เม็ดเดียว
ปาดโถ
ให้เม็ดเดียวไปเลย
ให้เม็ดเดียวไปเลยเห็นบ่
97แม่น
พี่น้องนะครับเม็ดเดียวโทนโทน
ให้เม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวเลย
เข่งเข่งแข็งแข็งพี่น้องบนล่างเลยพอ
ห้ามกลับ ห้ามกลับอีกเลยยิ่งเลย
ห้ามกลับอีก ปาดพี่น้อง
บ่ต้องกลับเลย
เนี่ยครับ บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับ
ปาดบ่ต้องกลับเอาพี่น้องนะครับอีพอเราก็ขายของเดี๋ยวผมจะเขียนตัวใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ที่บนราง
นะครับเราขายของอยู่ เอาพี่น้อง นะครับแนวทางของคุณพ่อสารคามฟันเม็ดเดียว งวดนี้แปลกหมู่พี่น้องบ่มีหลายหางนี่พี่น้อง เม็ดเดียวแขนๆพี่น้องผมก็เงือดด้วยกันอีพอก็บ่เอาจากตัวสองตัวใส่กันในว่าเรามั่นใจคัก
มันใจคักหมด
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยมาหมด
บ่ต้องกลับพร้อม
บ่ต้องกลับเลย
ปื๊ดซื้อล่างมาซื้อบนบ่พอ
ยิ่งเลยล้างบนเลย
ล่างบนมันบ่
เลขตัวเดียวนี่แหละ
ป้าตัวเดียวเนี่ย
ล้างบนเลยล่ะ
เอาล่างบนเลยเอาพี่น้อง
อีหลีทวี
เบิ่งน้ำกันเด้อบัดนี้เป็นตัวใดกันแน่นะครับพี่น้องได้ยินแต่เสียงคุณพ่อสารคามบางเสียบ่ได้เห็นตัวเลขพี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่คือตัวเลขพ่อสารคาม นะครับงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2566พี่น้องบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับเลย
ยิงตรงๆไปเลย
ยิงตรงๆเลยเหรอวะ
97 97เลย7อยู่ท้ายแท้เลยคน
7 อยู่ท้ายมันบ่
ว่าพลาดมาเลย
ป้าดพี่น้องเม็ดเดียวเขียนแขนทนๆนี่พี่น้อง97เม็ดเดียวเจ็ดอยู่ท้ายพร้อม
นี่ละ
มั่นใจคักมั่นใจแน่พี่น้อง
มันใจคักมันใจ
ซื้อบนซื้อล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยเป็น FC เหลืองคักเลยเลขตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียวเดี๋ยวรู้ว่า
ตัวเดียวนี่ละผู้ใดซื้อแล้วฝันดีเงียบลงไปว่าต้องกลับ
ซื้อ1,000ก็จะได้เป็นแสนเนาะ
ได้แล้วลูกได้70,000หมดเลย
เพราะว่าเลขมันตัวเดียวหนึ่ง
แล้วก็บ่ยากดิคันสมมติมันฝันได้สองตัวนี่ฝันได้คักแล้วบ่เขาซื้อจาก197ไปฮอด097 เต็มตีนไปเลย
ครับ ครับ เต็มตีนเล่นบ่
ตัวละร้อยอ่ะ
โอ
ฮอด1,000 เอา40,000
้ ครับโอ้ย
ลองเบิ่งดิลองเบิ่ง
ลองเบิ่งนอนบ่
เล ขพอนี่ล่ะลองโลด
หรือว่าหลายตัวได้พี่น้อง
บ่
โอ้ยงวดนี้ทนพี่น้องนะครับ
งวดนี้เขาบ่ได้เอาไม้ยากมาลูก
งวดนี้ลูกอันบ่ได้ชัดไหม
เออบ่แพงบ่แพง
ลูกบ่ได้ชัดไหมดังอยู่ดอกอีพอเสียงดังฟังชัดอยู่
ดังอยู่เสียงดังพอเสียงดัง
ไอ้อันหางพญาสมหวัง ไฟ ไอ้ไม้เบิดไฟ
เออ
ได้เฮ็ดคลิปไหม
เออ
ถ่ายเล่าแล้วไปเปิดเบิ่งมีแต่เสียงคนมีแต่คนแต่ว่าบ่มีเสียงคน เห็นแต่คนซื่อบ่เห็นบ่ได้ยินเสียง
เขาอาจารย์นั่นพ่อก็ว่าทวีคือบอกกันแล้วเนี่ยเราลง63ครับตุ้มแพ้ไหม
ครับ
เขาเอียงแล้วอาจารย์หนัง
อาจารย์แบงค์
เออที่เราถือ63ครับเพราะว่าโอ้เพื่อเงินทวีอันจะเชีย
63 ครับ
พ่อบอกดิ
อาจารย์เพิ่นโทรมาถาม
เออนั่นแหละ
<laughs> อาจารย์แบงค์เขา63ตรงๆเลย
เข้าตรงๆเลยแล้ว
ครับอาจารย์แบงค์
โอ้
เราโทรว่าอาจารย์เลขของเขาอยู่เด้ท่านว่าเราบ่ได้เงินเขาจ้าเสียเลขวิ่งให้ถือได้ก็บ่ได้เสียเราก็ได้
ย พอได้วางสิ
เราก็บ่ได้ว่าเอาดอก
คันเดียวตัวนี้พอไปให้ตุ้มตามจะพันจะใส่
ครับโอ้สาธุ
พอมันออกตัวนี้พอจะไปให้
เอาน้องตุ่มตามเบิ่งเด้อเบิ่งน้องเบิ่งอันพ่อสารคามเด้อน้องตุ่มตามเอ้ยพ่อสารคามเบิ่งตลอดเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นว่า ติดตามคุณพ่อสารคามตลอดอยู่ว่าซั่นว่า
มันก็ หลายตัวเน้นๆที่หลังวันเนี่ย เน้นอีกที่ครับเด้อที่เองวันนี้
เอา คุณพ่อ จับให้ลูกได้บัตรเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งนำกันเม็ดเดียวแข่นๆพี่น้อง
ยังว่าซ้ำผู้ใดเลง
ครับ บ่ซ้ำไผเนาะพอเนาะ
บ่ว่าซ้ำผู้ใด
เม็ดเดียวเลยพี่น้อง
เม็ดเดียวเลย
นะครับตัวบักใหญ่ปนอิ่ม ปาดเก้าเกตห้ามกลับเกตอยู่หลักหน่วยพร้อม
ห้ามกลับ
เกตหลักหน่วยพร้อมพี่น้องซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายละพี่น้องฟันธงเม็ดเดียวแข่นๆพี่น้องพ่อสารคามพี่น้องน้องวันประจำที่16พฤศจิกายน2566อีพอเราให้ที่9เกตเม็ดเดียวแล้วบ่ต้องกลับนะครับซื้อบุญซื้อลางเนาะพอเนาะ
วันที่ละ
ครับสำหรับแนวทางของพ่อสารคามเอาพี่น้องได้เห็นได้ชมน้องกันแล้วล่ะบัดนี้บอกกับคุณพ่อสารคามต่อว่างรถพ่อบัดนะ
เอาเลยเอฟที
ครับ ครับผม
งวดนี้ปล่อยตัวเดียวแขนๆเลย
ครับ
ขึ้นว่าที่แก้สองงวดนี้แหละ ผมมันใจคักเลยงวดนี้
ครับ
มันใจคัก พอลักเลขตัวเดียวเลขวิ่งกะระวัง9กับ3เนี่ยตรงมาตัวหนึ่งขันมาน้ำกันแต่ว่าส่วนมากที่มาน้ำกันหรอกที่มา97นี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
เลขงวด
งวดเนี่ย
มาแน่นอนเลย
ครับ
เลขเด่นเก้าเลขงวด
งวดนี้เด่นเก้าไม่พอ
เด่นเก้าเลขพอเด่นเก้างว้ด
อุ ยงามอย่างขนาด
เก้าเขามาเลยเลขงวด
มีแต่ตุ่มแกนๆพี่น้องเลขสองตัวนี่เจ็ดกับแกนเก้ากับแกน
ถือเลขดับเขา ถือเลขดับเขาว่าทวีเลขเขาออกบ่ได้ออกบ่ได้หรอก
บ่ถือดอกพอเบิ่งแล้ว
ที่ใครโอ้ยสาธุสาธุเขาเด้อลูกเด้อได้ด่าเลยมัน
บ่ถือบ่ถือครับ บ่มี ครับบ่มีเบิ่งแล้วมีอยู่งวดนี้มีอยู่ 10ตัว10หางหนึ่งแต่ว่าดับอยู่อีหลี
เออ นี่
บ่แม่นดับอยู่ดอกเอาอยู่
นี่
มันบ่มาน้ำกันอีหลี
เออแม่นอยู่อีหลี้พอเบิ่งแล้ว
โอ ลูกว่ามันเก่งอยู่ตัวนี้วะ
สูงวัด เจ๋ง
ครับมันก็เลขอันนั่นฉันเขาบ่ล็อกมันก็สิถือเก่าเนาะที่ว่า
แม่นแม่นอยู่
งวดที่ว่ามันออก446กับ44นั่นน่ะ
แม่น
งวดนี้มันมาแก้มือให้กับเขา63เก่าเด้
นั่นแม่นเนาะ
งวดนี้มันก็สิได้คือเก่าภายใน25 22ชุดเนี่ย 21 ชุดเนี่ย
แม่นหลายแม่น
ถ้าตัดได้นี่
เออ
ท่านผู้ใดอยากได้เงินก็ซื้อเบิดเลย
เออ
บ่ต้องคิดอย่างยากล่อเอาเงินโลด
คันซื้อสุดยังไงของทวีถือสูงวัด
ถึงวัด
คือยังของอันนี่แหละของสมใจ
ครับ
คันเราเห็นเลขขั้วมันคือซื้อหมดก็ถือรถ
ถือของสุดท้ายกัน
ว่าตะกลับ ว่าตะกลับ
ครับของสุดท้ายชุดใหญ่ก็ถือตลอดด้วยกัน
นี่เหลียวบ่พลาดเกี่ยวสมใจ
ครับแต่ว่าท่านชุดน้อยมันก็มีพลาดแน่
แม่น
เพราะว่ามันคัดบ่ถือตัว
เราจับคู่มาถึงโตก็มีดิสมมุติพอมา97มันว่าคันเลขแล้วมี7กับ6ดินี่
ครับ ครับ
สมมุติพอมา97แล้วบ่เขียนแล้วของยังไงเรา
ครับ
ของเราบ่มีเลยจังซี่
ครับ
นี่ล่ะ ถ้ามึงได้บ่เชื่อพอ
แต่ว่าเลขเล่าให้ล่างไปออกบนเรียกบนออกล่างแต่ว่าถือสูงวด
นี่ล่ะมันอยู่มาทั้งบนทั้งล่าง
งวดนั่นให้49 49ล่างไปออก64บน ว่าในงวดเบื้องเรื่องอัน เน้น35 ล่อง63ไปออก63บ่เนี่ย
นั่น
อันนี้ให้
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สมชายสืบสุงวดปังสุงวดแตกสุงวด
ถือทุกงวดนี่ล่ะ
งวดเบื้องเรื่องกับเขาที่63ตรงๆครับทวี
ทวีคนเดิม
กดไลค์กดแชร์เป็นกดให้น้ำเนี่ยกดให้น้ำเนี่ย
คนเดิมครับผม เบิ่งให้น้องให้ลุงในเด้อ
กด
ไปเห็น
เรียกตนศาสตร์เนี่ยนี่ล่ะคือจังเห็นล่ะสภาพ
แม่ซอยทวีเนี่ย
ก็จังเห็นนี่ล่ะข่อยก็มีหมู่
งวดนี้สิออกตัวใดบ่
วันนี้นี่เด้
97สิ
นี่ไง
97แดงจึงครึ่งตัวเดียวเม็ดเดียวคูรูเลยนี่
อะไรตัวเดียวโคโลเลย
เนี่ยฟันธงความไม่ต้องกลับ
ว่าให้หลายตัว
เยรับไปใส่
แค่ลำไปแห่กระถินนั่นแหละ
เอาข่อยใส่นี่ค่าแตงโม
แห่กฐิน
คนนี้เอาน้ำแข็ง
นี่เรื่องสายบอกเลย
หาพี่น้องนะครับได้ยินพ่อสารคามว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเวลาเฮากับจอจันพี่น้องเดินทางกับอำเภอชุมแพพี่น้องเฮ็ดคลิปเอาจัก10 นาทีกับพ่อพี่น้องนะครับพี่พ่อเว้ากับพี่น้อง FC อีกรอบนึงอวยพรให้เพื่อนนะครับ
เฮ้ยพี่เอ้ยวันนี้ว่าสิเอาให้ได้ยังวันของหันมันมี14 16 19เลขหลังหนึ่ง ยังได้ขวม15ไปเลยเห็นไหม
ครับ
มาเบิ่งในหลังแล้วมันลงตัว6กับ3หมุนเพชรเล็กเลขผิดบางหัน
ครับ
มันเลยเป็นเด่น0กับ1 0กับ 4มานะ
ครับ ครับ
ผมก็ได้โอ้ยแท่นที่สิเด่น แท่นที่เขียนผมก็ไปเลย6กับ3มาล้านเปอร์เซ็นต์กับบ่ว่าไปโอ้
ครับ
ยจะได้เอ้ย
เฮ้ ยเนาะ จะได้แค่นี้พอพี่น้องนะครับ
เห็นเลขผิดเห็นเลขผิดบางหัน
เฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าเป็นมั่นใจแต่1กับ4ผลพี่น้อง
0กับ4ผมกับ 1
0กับ 4ผลอ่ะ
เฮ้ย
นะครับบัดนี้63ผลบ่เอาบัดนี้พี่น้อง
ว้า
บัดนี้เลยบ่ได้น้ำเพิ่น นะครับงวดนี้อีพอขอแก้มือให้พี่น้อง FC
ไอ้นี่ได้ว่า
คือ97เม็ดเดียวพี่น้องบ่ต้องกลับ
เม็ดเดียวเลยเขียนเลย
ไม่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อไม่ต้องกลับซื้อล่างซื้อบน
ไม่ต้องกลับหรอก
โอ้มา
แข่
ยิงเลยตัวเดียวเลย
นพี่น้อง
ก็มาท่มมันท่วมมันนี่แท้
นะครับ เอาพี่น้องขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง นะครับก่อนจะจบคลิปก็ขอบบุญขอบคุณ
เด้อสาธุ
คุณพ่อ สารคามหลายๆขอบคุณครับคุณพ่อสารคามแห่งแนวทางครับขอบคุณครับ
เอาเด้อ FC ให้งวดนี้เด้อฟังผิดมาแล้วสองงวดสามงวดแล้วมันว่าเข้าบ้านนี้ว่าที่เอาให้เข้าสองงวดเนี่ย
ครับ
ทำเฮ็ดข้างเต็มอยู่ให้หลายๆทุกคนเด้อให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนล่ะ
ครับผม
โอ้โห
เม็ดเดียว
อันที่หลายๆกันซอย
ได้ลูกได้หลานเนี่ย
ทวีนะกดไลค์กดแชร์ซอยทวีผู้ละแค่สองแค่นะเด้อสาธุ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ สาธุครับ
บอกทุกคนว่าแม่ค้าเขาจะมาส่งของกดไลค์กดแชร์ซอยทวีคนเดิมล่ะผมติดตาม
เออ